ลูกเกิดมาได้วันนี้วันที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับ ยังไม่ได้แจ้งเกิดเลย เหตุผลที่ยังไม่แจ้งเกิดเพราะยังไม่ได้ชื่อครับ ชื่อที่จีนเนี่ยครับ เวลาจะตั้งชื่อลูกทีเนี่ย มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากกว่าตั้งชื่อลูกที่ไทยครับ ก็ใช้เวลามาหลายวันมากครับ สุดท้ายได้ข้อสรุปแล้ว วันนี้จะไปแจ้งเกิดครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะว่าการตั้งชื่อของคนจีนเนี่ยมันซับซ้อนขนาดไหน แล้วมันยุ่งยากขนาดไหน แต่ก่อนอื่นเราต้องไปแจ้งเกิดก่อนครับ กำลังคิดชื่อลูกกันอยู่ครับ วุ่นวายมากเลยครับ
就这个朱泰成。
จูไทเฉิน ชื่อนี้เปลี่ยนมาหกรอบแล้วนะครับ This is the sixth time, right? We change the name, right?
We not change the name, we just make some name and see which one better.
给给你写 的 是猪太成。
เดี๋ยวผมจะคุยให้ฟังครับว่าการตั้งชื่อจีนเนี่ยมัน
所以说，
ซับซ้อนแล้วมันต้องมีเงื่อนไข
所以说不需要，
มากมายขนาดไหนครับ เพราะตั้งแต่
就是不需要，不要喊他大名。
ลูกคลอดมาเนี่ยครับยังไม่ได้ไปแจ้งเกิดเลย <laughs> เพราะว่ายังไม่ได้ชื่อ เหลือเวลาอีกไม่กี่วันครับ เขาให้เวลาแค่เดือนเดียว ต้องรีบต้องรีบได้ชื่อแล้วครับ ก็เดี๋ยวนี้จะสรุปสรุปชื่อกันครับว่าจะชื่ออะไร ตอนนี้กำลังจะไปโรงพยาบาลนะครับ ไปแจ้งเกิด ยังไม่ได้ชื่อเลยครับเนี่ย เมียผมยังคุยกับแม่ยายอยู่เลยว่าจะเอาชื่ออะไรดี <laughs> ส่วนเจ้าของชื่อก็เนี่ยครับ อยู่นี่แล้ว แต่ยังรอชื่ออยู่เลย ชื่อค่อนข้างจะซับซ้อนมากครับ ที่นี่ อย่างอย่างเราเนาะอย่างอย่างผมอย่างเงี้ย ผมก็รู้ว่ามันมี สิบสอง ราศีใช่ไหมครับ ชวดฉลูขาลเถาะตามปีเกิด แต่ของเขาเนี่ยครับมันมีเดือนด้วย เกิดเดือนนี้ตรงกับราศีนี้ เกิดวันนี้ตรงกับราศีนี้ คือมันมันเยอะมากเลยครับ ขั้นตอนของเขาเนี่ย ยังไม่นับในเรื่องของตัวอักษรนะครับที่เลือกใช้ด้วยนะ อย่างลูกลูกผมเนี่ยครับ เขาคำนวณวันเดือนปีเกิด คำนวณเวลาเกิดมา สรุปได้ว่าขาดธาตุทองครับ ขาดธาตุทองกับธาตุน้ำ เพราะฉะนั้นชื่อที่ตั้งเนี่ยครับ ก็จำเป็นที่ต้องมีความหมายของคำว่าทองที่มันเกี่ยวข้องกับทอง ที่เกี่ยวข้องกับน้ำเข้าไปด้วย ทำให้ยิ่งยิ่งยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยครับ ยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่เลย So have we finalized you Paul?
I'm searching now.
See? <laughs> ยัง searching อยู่เลยครับ ยังค้นหาอยู่เลยอีกประมาณ สิบห้านาทีจะถึงแล้วจะถึงโรงพยาบาลแล้ว คนนี้ผมว่าไม่ค่อยซีเรียสหรอกครับ ว่าจะชื่ออะไรบ้าง เขาน่าจะไม่มีปัญหาเนาะก็เลือกอะไรไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> ก็จะมีเป็นชื่อจีนครับ ชื่อจีนแล้วก็เป็นชื่อไทย ชื่อจีนจำเป็นที่ต้องลงในใบเกิดนะครับ
任务繁重，
แล้วใบเกิดนี้ผมก็
天高任鸟飞，
这个寓意呢也还
จะ เอาไปแจ้งกับกงสุล
天高任鸟飞，
ที่ไทย
任务繁重
เพื่อให้
任务繁重。
เขาลงไปในระบบนะครับ
啊！天高任鸟飞，
ลูกผมจะได้ม
天空任我行，
ีรหัสประชาชนนะครับพอ
海阔任我要。
คอเริ่มแข็งถ่ายรูปได้เนี่ยครับ
只要你这个都可以，这那个咋个都可以。
ก็จะพาไปทำพาสปอร์ต นั่นหมายความว่าชื่อในพาสปอร์ตนะครับจะเป็นชื่อจีน
我在想是人还是人？
พอกลับถึงไทยก็ค่อยเปลี่ยนไปเป็นชื่อไทย ชื่อไทยได้เรียบร้อยแล้วครับ ชื่ออคินครับ เป็นชื่อที่น้องสาวนะครับกับครอบครัวที่ไทยช่วยกันเลือกครับ
中国人。
น้องสาวคนกลางเป็นคนเสนอนะครับ แล้วก็อาม่านะครับ แม่ของผมกับน้องสาวคนสุดท้องเนี่ยเป็นคนช่วยโหวตกัน อคินมีอ่าเป็นความหมายแปลว่าพระอาทิตย์ครับ ภาษาญี่ปุ่นจะแปลว่าทอง ส่วนภาษาอังกฤษจะแปลว่าครอบครัวครับ ผมว่ามันดีนะหมายว่ามันสั้นดีแล้วมันก็เรียกง่ายด้วย ชื่อเล่นก็คงเรียกว่าคินนะครับ เอาให้มันง่ายๆนะครับ จะได้ไม่ต้องเยอะแยะอะไรมากมาย ออกเสียงกันง่าย ทุกอย่างง่ายหมด ก็ตอนนี้ก็รอแค่ชื่อจีนเนี่ยครับ ตรงนี้จะเป็นที่ที่มาแจ้งเกิดนะครับ ภรรยาผมกำลังจะต่อต่อคิวอยู่ครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับเฮ้ยจู จู จู so what's the name? จูโบเฉินครับ เด็กชาย จูโบเฉิน เดี๋ยวเราจะได้ใบใบเกิดมาครับ ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลนะครับ ที่เรามาทำคลอดกันครับ เป็นจุดที่มาแจ้งเกิดเนี่ยแหละครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะใช้เวลานานขนาดไหนนะครับ แต่เอกสารเนี่ยครับต้องมีทะเบียนสมรสนะครับ ที่แปลเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เอกสารพาสปอร์ตต่างๆครับ ตอนนี้กำลังกรอกเอกสารอยู่นะครับ เพื่อที่จะยื่นให้ทางเจ้าหน้าที่ครับ ลงไปในระบบคอมพิวเตอร์ครับเนี่ยก็จะมีข้อมูลพาสปอร์ตของผมนะครับ แล้วก็ข้อมูลของภรรยาครับ ก่อนที่จะปริ้นนะครับเขาก็จะให้เช็คข้อมูลก่อนครับว่า ข้อมูลถูกต้องหรือเปล่าครับ เช็คข้อมูลเป็นรอบสุดท้ายนะครับ ว่าสะกดถูกหรือเปล่า ชื่อถูกไหม เลขประจำตัวถูกไหม
Please
ของผมจะรอนานกว่าเคสปกติครับ เพราะว่านามสกุลยาวมากครับ เขาต้องปรับช่องใส่ข้อมูลในคอมพิวเตอร์ครับ เพราะว่าช่องปกติเขาเตรียมมาแค่ไม่ถึง ห้า คำครับ แต่ของผมประมาณ สิบ สิบสอง ได้มั้ง สิบสอง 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 คำได้ครับ ในที่สุดครับ ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วครับ ใบเกิดครับ ต้องมีลายเซ็นภรรยาผมด้วยครับ ส่วนหนึ่ง เย้ เรียบร้อยแล้วครับ Show me you นี่ครับ ไหนมาดูหน่อย ใบเกิด ผมก็อ่านไม่ออกนะภาษาจีนเนี่ย ว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรบ้าง แต่ว่า
No show.
ได้แล้ว ได้ใบเกิดแล้ว เย
Sleep all time so nice.
้ จะได้ชื่อลูกมานะครับ ต้องซื้อหนังสือมาถึงสองเล่มเลยครับ แม่ยายผมกับเมียผมครับ ใช้เวลานอนร่วมกันหลายคืนมากเลยครับ เนี่ยครับ เพื่อนๆดู มันไม่ธรรมดาเลย <laughs> ผมก็บอกว่า เฮ้ย ทำไมไม่หาในไบดูวะ เพราะว่าอย่างผมอย่างเงี้ย ตอนแรกที่ผมจะตั้งชื่อไทย ผมก็หาใน Google เนาะ พิมพ์ตั้งชื่อลูกสองพยางค์ มันก็มีชื่อพร้อมความหมายมาเต็มเลย ผมก็นึกว่า เอ้ย ที่นี่เปิดไบดูดูก็ได้ นู่นนี่นั่น เขาบอกไม่ได้ ต้องซื้อหนังสือมาอ่าน เนี่ยครับ แล้วก็เพื่อนๆดูดิ เหมือนกับไปสอบอะ เหมือนกับ <laughs> เหมือน เหมือนกับ เหมือนกับไปเอ็นนะครับ เนี่ย นี่คือเหตุผลที่ว่าใช้เวลาทำไมนานมาก แล้วก็สุดท้ายเลยได้คำว่า จูโบเฉินใช่ไหมจู
ใช่
Why Why have to be จูโบเฉิน
朱伯成
อืม
Because 朱朱伯成 three word because his name is twenty-one or thirty-one is the best for him.
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจู this one is จู right?
对，
จูคือชื่อเอ่อเป็นนามสกุลนะครับของ
หนึ่งสองสามสี่ six.
ครอบครัวผม ไม่ใช่ครอบครัวผมครอบครัวเมียผม ซึ่งมันจะมีเส้นนะครับ เส้นในการเขียนเนี่ยจะมี หก เส้นนะครับ แล้วก็เอ่อ
What?
is your uncle right that tell you this one?
Yeah, he tell me this two number is best according to the time he born.
โอเค ลุงเขาอะครับเป็นคนเป็นเหมือนกับว่าเขาก็มีความรู้ในการดูดวงดูชื่อดูอะไรประมาณนี้เนาะเขาก็เอาวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากเนี่ยครับไปคำนวณเขาก็บอกว่าชื่อเนี่ยครับจำเป็นจะต้องมีเส้นนะครับเส้นที่ขีดที่เนี่ยครับรวมกันนับได้ ยี่สิบเอ็ด หรือ สามสิบเอ็ด ซึ่งตอนนี้มีแล้วหกนะครับก็ต้องหาอักษรนะครับพร้อมกับคำให้มันครบ ยี่สิบเอ็ด กับ สามสิบเอ็ด
二三四五六七九
And then why have have to be Bo and Chen?
เก้า 伯成 These two words 一二三四五一二三四五ใช่ใช่ไหม twelve
What's the meaning of this one?
twelve twenty one.
Okay. Bo is what the meaning?
Four is parking.
Is what?
Park park.
Park. Okay. What's got anything to do with go?
Is water.
อ๋อโอเค ที่ผมบอกเพื่อนๆว่าชื่อจะเป็นต้องมีความหมายเกี่ยวกับน้ำอะครับ โบเนี่ยเอ่อ ความหมายแปลว่าแปลว่าสวนนะครับแปลว่าสวนซึ่งมีไอ้สวนเนี่ยมันก็มีเกี่ยวเกี่ยวข้องกับน้ำอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็จะมีน้ำนะครับ
It belongs to water 水水
And then เฉิน is what?
It belongs to gold. Oh no, not gold. Oh, gold, gold.
What is mean?
金金 gold.
Have it have any mean, meaning เฉิน
Chen is me. <laughs> I don't know how, how to explain.
<laughs>
Very difficult.
โอเค สรุปว่ามั่วแล้วครับไม่มั่วหรอกครับคือเขาก็ไม่รู้ความหมายของนั้นนะแต่ว่าไอ้คำว่าเฉินเนี่ยครับมันมีความหมายของทองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็เลยทำให้มันมีน้ำกับทองนะครับก็เลยได้อันนี้สองชื่อนี้ขึ้นมาซึ่งพอเอามารวมกันแล้วเนี่ยนะครับมีลายเส้นทั้งหมดเก้านะครับโบมีเก้านะครับเฉินมีหกรวมกับนามสกุลจูนะครับรวมกันก็ได้ยี่สิบเอ็ดแสดงว่าตรงกับความต้องการพอดิบพอดีเลยจริงๆแล้วมันก็มีแอปเหมือนกันนะครับที่ช่วยตั้งชื่อลูกครับ So you what you put
You can put your last name
อ่าฮะ
and you can put one word with the word you like.
อ่าฮะ
Maybe we, we just say don't, if don't have, just make it empty.
อ๋อ ก็คือใส่นามสกุลไปก่อนครับ
And, and the sex, male, female,
โอ
you choose, and the time he born.
้
And it's the date he born and the time.
โอเค ก็คือจริงก็คือใส่นามใส่นามสกุลเข้าไปก่อน
Can say.
ถ้ามีชื่อที่ชอบอะครับ ก็ใส่ไปตัวอักษรหนึ่ง แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ครับ แล้วก็ใส่ you have to what the the date that he born เหรอ That mean
The time.
this one you can only do after he born already.
Mm.
อ๋อโอเค แอปนี้จะใช้ได้เฉพาะหลังจากลูกเกิดครับ เพราะว่าต้องต้องมีวันเกิดแล้วก็มีเวลาตกฟากด้วย
It will suggest some <laughs> name for you.
อ๋อ แล้วมันก็จะมีชื่อขึ้นมาเยอะมากเลยครับ เป็นเหมือนกับแอปมันก็จะคำนวณให้นะครับตามข้อมูลที่เราลง
See? See? They will write down for you. Every word belongs to what? Belong to wood, water, one belong to water, and tao belongs to 火, fire. Even have score.
อ๋อโอเคมันค่อน มันค่อนข้างละเอียดเลยนะครับเนี่ยมันจะบอกหมดเลยว่าชื่ออะครับมันอยู่ในกลุ่มกลุ่มอะไรครับอยู่ในธาตุทองธาตุไม้ธาตุน้ำนะครับแล้วก็มีสกอร์ให้ด้วยครับ
Uh, how much?
<laughs> ว่าว่าชื่อนี้ได้คะแนนกี่คะแนนครับ So why you buy all this book อ่ะ Why don't you just use this one?
Oh, because this one, he just suggests the name to you, but it's not perfect.
<laughs> อ่าโอเคคือแอปแอปนี้มันคงแค่ ประมาณแบบ
Just have some sample to you to choose.
โอเค คือเป็นแบบไอเดียคร่าวๆเฉยๆครับ สุดท้ายแล้วก็ยังต้องมีหนังสือสองเล่มนี้กับการตัดสินใจ <laughs> สุดท้ายอยู่ดี แต่ว่าก็ยังไม่พออยู่ดีนะครับ เพราะว่าทั้งหมดที่พูดมานะครับ ก็ชื่อที่สรุปเนี่ยครับ ก็เพิ่งได้ตอนไปถึงโรงพยาบาลไม่กี่นาทีเท่านั้นเองครับ กว่าจะได้ชื่อลูกชายคนจีนนี่ยากมากเลยครับ